คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องโมเมนต์ของน้องลิซ่าเป็นเบาะแสที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะ หลังจากที่น้องมาลงรูปภาพมาลงคลิปนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นเนาะหลังจากที่น้องลิซ่านะคะมีการโพสต์รูปภาพงาน after party ค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอเมาส์มอยหน่อยเอออันที่เป็นปีกๆนี่นะเพื่อนๆนะสรุปว่ามันคือกระเป๋าค่ะแม่ oh my god อีฉันตามไม่ทันกราบขออภัยจริงๆ สรุปว่ามันคือกระเป๋าแฟชั่นคือนำเทรนด์ไปเวอร์ และก็รองเท้าของน้องลิซ่าคือจึ้งมากค่ะ ก็ล่าสุดคุณวิกกี้ไวรัสซึ่งเป็นดีไซเนอร์ผู้ก่อตั้งแบรนด์ลาลูซึ่งเป็นแบรนด์เวียดนามก็คือเป็นผู้ที่ดีไซน์กระเป๋าใบนี้แบรนด์ลาลูเนี่ยน้องลิซ่าเคยใช้หลายครั้งแล้วนะ ล่าสุดค่ะพี่เขาก็มาโพสต์ถึงน้องลิซ่านะคะ มีการ repost ไปที่ ไอ จี ของตัวเอง แล้วก็มีการบอกว่าความฝันที่เป็นจริง และก็บอกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้เห็นน้องลิซ่าของเราเนี่ยได้สวมใส่ดีไซน์ของพี่เขาสำหรับแบรนด์ลาลูนซึ่งกระเป๋าใบนี้ค่ะมีชื่อว่ากระเป๋า Batwing ปีกค้างคาวนั่นเองนะ อันโด่งดังค่ะ แล้วก็น้องลิซ่าของเราใส่ที่งาน วี เอ็ม เอ น่ารักมากมายแถมล่าสุด Harper Bazaar ก็ยังจัดอันดับชุด After Party ของงาน วี เอ็ม เอ ที่ดีที่สุดน้องลิซ่าติดใน top ห้า ค่ะ ปังมากๆ และล่าสุดค่ะทุกคนไทล่านะคะก็ได้เข้ามากดติดตาม ไอ จี น้องลิซ่าอย่างเป็นทางการ และก็ไทล่าก็เข้ามาเม้นด้วยนะคะ นอกจากไทล่าจะกดติดตาม ไอ จี น้องลิซ่าเข้ามาเม้นแล้วใช่ไหมคะก็ยังแชร์ story ไปที่ ไอ จี ของตัวเองด้วย งานนี้รอจับตามองได้เลยนะว่าเขาจะมีคอลง collab กันหรือเปล่าค่ะ และก็ซาบีน่าด้วยนะ ตอนนี้ได้เห็นน้องลิซ่าซาบรีน่าลิซ่าไทล่าเอ๊ะลิซ่าเทเลอร์อยู่ไหนนะคะ เมื่อไรจะลงรอติดตามอยู่นะ ซึ่งในโพสต์ที่น้องลิซ่าโพสต์ล่าสุดและก็แท็กนะคะไทล่าซาบีน่าคาร์เพนเตอร์ก็มากดไลค์เรียบร้อย ซึ่งทั้งสองสาวก็ต่าง follow น้องลิซ่าค่ะน่ารักมาก แฟนๆเขาก็แซวกันนะว่าทีมซาบีน่าเวอร์เออแต่ว่าคามิล่าก็มากดไลค์รูป ไอ จี ล่าสุดของน้องลิซ่าอยู่นะแม่อืมไม่มีดราม่าเลยกันนะ แบบว่าเป็นเพื่อนกันทั้งโลกแน่และก็นอกจากนี้แอดก็ทราบแล้วว่าพี่ท่านนี้คือใครหลังจากที่น้องลิซ่ามาโพสต์รูปภาพ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายท่านนะไม่ทราบ เพราะว่าน้องไม่ได้แท็กนะคะ แต่ว่าแน่นอนเนี่ยเป็นภาพที่เปิดเผยออกมาอีกหนึ่งภาพน้องลิซ่าถ่ายภาพกับคุณชอนแบงเฮด choreograph ของเรานะคะ คนเก่งที่สุดตั้งแต่ Rockstar New Woman และก็ครั้งนี้ขึ้น perform น้องลิซ่าก็ได้คุณชอนแบงเฮดต่อมาที่ท่านนี้นะจ๊ะที่ก่อนหน้านี้มีการถ่ายภาพยืนข้างๆพี่อลิสนั่นก็คือคุณ Parker Genoway ซึ่งเป็น director และก็ดีไซเนอร์นะผู้ผู้กำกับและผู้ออกแบบอ่ามันน่าจะประมาณว่าคำว่ากำกับและก็ออกแบบก็คงคล้ายๆกับผู้กำกับ เอ็ม วี นะเพื่อนๆนะแต่ว่าอันเนี้ยค่ะ มันจะเป็นงาน วี เอ็ม เอ เนาะก็น่าจะวางคอนเซปต์ต่างๆ ให้น้องลิซ่านั่นเองเนาะก็เลยเก็บมาฝากเรียกได้ว่าหายสงสัย แล้วก็ค่ายลาวสตาร์มาอัปเดตรัวๆๆเป็นการแชร์โพสต์น้องลิซ่านั่นเองค่ะและล่าสุดหลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์รูปภาพนะคะ คุณชอนแบงเฮด choreograph ของเราก็ได้ มา repost ไปที่ ไอ จี Story ของตัวเองแล้วพี่เขาก็บอกว่า สัญญาว่าฉันจะโพสต์เพลง Rockstar เร็วๆนี้อะยังไงยังไงแม่ หมายถึงจะมีการเต้นอะไรแบบนี้ให้เราได้รับชมกันหรือเปล่าคะเพราะว่าแอดเห็นเวลาหลังจากที่มีการปล่อยเพลงอะไรต่างๆนี่ค่ะ คุณชอนแบงเฮดเนี่ยมักจะมีการเต้นกับศิลปินนั้นๆนะเพื่อนๆเท่าที่ไปส่อง ไอ จี นะคะ ต้องรอติดตามและอันนี้ค่ะพี่ทีมแดนเซอร์นะคะ มาลง ไอ จี Story จังหวะที่เป็นเบรกแดนในเพลง Rockstar บนเวทีนั่นเองแล้วก็บอกว่ามีเรื่องจะโพสต์มากมายจาก วี เอ็ม เอ เร็วๆนี้แน่นอน <laughs> พี่แดนเซอร์ก็มาแน่นอนค่ะทุกคนรอติดตามเช่นกันนะคะ รอหวีพี่เขาได้เลยแต่ก็ล่าสุดอุ้ย เอ็ม ที วี นะเพื่อนๆเนาะเขามาบอกรักน้องลิซ่าของเราเป็นไงเจ้าของงานคือปลื้มสุดอะไรสุด เอ็ม ที วี เขาทั้งรักลิซ่าและก็ลิลลี่เลยนะคะเนี่ย เอ็ม ที วี เป็นลิลลี่ปะคะเนี่ยในล่าสุดค่ะคุณเคซี่นะคะก็ได้เข้ามาคอมเมนต์รูปภาพน้องลิซ่าบอกว่า thank you ลิซ่าก็เป็นโพสที่น้องลิซ่าโพสนั่นเองนะรูป custom จากมูแกลและก็ล่าสุดค่ะตากล้องที่ได้ไปถ่ายรูปในงานในงาน วี เอ็ม เอ มาลงสตอรี่ถึงน้องลิซ่าด้วยแหละค่ะพี่เขาก็บอกว่าแน่นอนว่าฉันจะโพสสิ่งต่างๆจากนี้ต่อไปอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์โอเคค่ะรอเสพรูปภาพพี่เขาได้เลยค่ะทุกคนซึ่งคุณพี่ท่านนี้นะคะมีนามว่าพี่แกเบรียลงานนี้ก็รอหวีดรูปภาพจากพี่เขาได้เลยค่ะต่อมาขออนุญาตหวีดอันนี้เลยด้วยกันนะคะเป็นรูปภาพน้องลิซ่าขณะที่กำลังรับของขวัญจากเดนทิสเต้นั่นเองนะคะมีลูกโป่งด้วย ซี อี โอ เดนทิสเต้นั่นเองก็จะตัวเล็กจิ๋วนิดหนึ่งนะคะแม่ด้วยความลูกสาวตัวเล็กน่ารักมากมายคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเป็นเรื่องราวกิมมิคเก็บมาฝากค่ะแม่ๆเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่น้องลิซ่าโพสต์รูปภาพนะคะเรียกได้ว่ากินพื้นที่สื่อจัดหนักจัดเต็มค่ะน้องลิซ่าและก็ที่สำคัญทำงานกับใครก็ให้เครดิตเสมอใครๆก็อยากรู้จักใครๆก็อยากจะรักน้องก็เลยมีเพื่อนเยอะๆให้เราได้หวีดกันแบบนี้นะคะ
If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my.